เอาล่ะทุกคนวันนี้ผมมาเจอสินค้าดีๆเด็ดๆแล้วคุณนี่ตลาดนัดวันเสาร์บ้านเราคุณ โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย โดนใจสาวๆแน่นอน นี่ก็คือปลาหมอนะครับคุณเป็นสายพันธุ์ของอะไรครับ
ใบโพสุราษฎร์ค่ะเป็น
ถ้าเกิดเป็นพันธุ์ชุมพรล่ะครับ
ชุมพรก็มีค่ะ ชุมพรจะเป็นแบบนี้ตัวเล็กๆ ชุมพรจะไม่ใหญ่ค่ะ
อ๋อ เลี้ยงที่ไหนครับ
อันนี้เลี้ยงที่พิษณุโลก มีหลายแบบว่าเหมือนกับเราส่งลูกปลาด้วย
อ๋อตกลูกปลาแล้วก็มีเครือข่ายเลี้ยงพอเลี้ยง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวเบ้อเริ่มเลยคุณแล้วปกติขายที่ไหนบ้างครับ
คือเมื่อก่อนนี้ขายอยู่พิษณุโลก ตอนนี้มาทำอ้อยที่กำแพงเพชรก็จะในละแวก แถบๆนี้
อ๋อครับครับอย่างนี้โลเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบค่ะ
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยอย่างนี้เลี้ยงกี่เดือนเนี่ยคุณ
อันนี้หกเจ็ดเดือนค่ะ
อ๋อประมาณเจ็ดเดือน
ค่ะ ปกติห้าเดือนก็ขายได้แล้วค่ะ
แต่ตัวนี้เป็นใบโพ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นชุมพร ยาวๆเนี่ยเนาะชุมพร
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะตัวประมาณนี้ให้ผมสองตัว
ค่ะ
สองตัวเกือบโลคุณขอตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยคุณเอาไปทาเกลือแล้วก็ย่างนะคุณเอ้ยแม่คุณ
ร้อยหกเก้าค่ะ
ปกติมาทุกนัดไหม
ไม่ทุกนัดค่ะ วันนี้เพิ่งมานัดนี้นัดแรก
อืม
แต่ว่าก็จะมา บ่อยๆเพราะว่าเพราะว่าพอขายได้
มาบ่อยๆขึ้น โอเคเลยอ่ะดีฮะ
ค่ะ โลเท่าไหร่จ๊ะ ร้อยสามสิบค่ะ
อย่าลืมนะคุณถ้าเกิดคุณมาเที่ยวตลาดนัดวันเสาร์มาเจอนะครับ ปลาหมอตัวใหญ่ๆแบบนี้มีทั้งปลาหมอชุมพร
แล้วก็ใบโพสุราษฎร์
นะครับ ใบโพสุราษฎร์สามตัวเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเก้าค่ะ
โอเค นี่สามตัวนะครับกับปลาหมอ ร้านดีร้านเด็ดร้านเดิมนะครับหลังจากปีใหม่นะเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วร้านบ้าบิ่นของเราได้รับความนิยมอย่างล้นหลามคุณมาเที่ยวนะตลาดนัดวันเสาร์อำเภอไทรงามบ้านเรานะครับเป็นตลาดนัดช่วงบ่ายไปถึงเย็นนะครับเนี่ยน่ากินวะ
ทำกันสดๆร้อนๆเลย
อ่า
ใหม่ๆทุกวัน
ตอนนี้คุณตอนนี้คุณราคาสินค้าอัพขึ้นนิดนึงนะกล่องละสามสิบบาทนะครับเพราะว่าราคาของมะพร้าวขึ้นเนาะ
มะพร้าวขยับตัว
ราคาบ้านแพ้วขึ้นช่วงเทศกาล
ครับ
กล่องละสามสิบบาทนี่มีกี่ชิ้นนะ
หกชิ้นครับ
หกชิ้นคุณเมื่อกี้คนลุมเต็มเลยอะคุณ
สดๆใหม่ๆ
ขนมบ้าบินคนลุม <laughs> ช่วงนี้กล่องละสามสิบบาทนะครับเพราะว่าราคาของมะพร้าวขึ้นนะครับช่วงเทศกาลเนาะเห็นปะคุณ น่ากินมาก อื้อหือ